อันนี้พันธุ์สีขาวเนาะ นวลแกสีขาวเนาะ นวลสีขาว กิ่งนี่สินวลสีม่วงเด้อพี่น้องเด้อ มันหลายพันธุ์ แต่ว่าต้นเดียวเด้ อันนี้นวลสีชมพู เนี่ยพี่น้องนี่ ต้นเดียว ต้นเดียวแต่ว่าหลายพันธุ์นี่ อันนี้พันธุ์หนึ่ง อันนี้พันธุ์สีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ กิ่งนี่เนาะ กิ่งนี่สิพันธุ์สีขาว กิ่งนี่สิพันธุ์นั่น กิ่งนี่สิพันธุ์สีม่วง มันมีทุกสีพี่น้องนี่นะ แต่ว่าต้นเดียวเด้ ต้นเดียวพี่น้อง แต่ว่าหั้งหลายสี แต่กะหวานทุกสี กะหวานทุกกิ่ง หวานทุกกิ่งนี่นะ พี่น้อง ดก ผลไม้จากสวนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่สวนยายปัจจัยเนาะนี่ หวานเด้พี่น้องเอ้ย หวานหวาน ยายปัจจัยกรีดยางมาก็เมื่อยก็มากินเนาะ หน้าส้มโอก็กินส้มโอ หน้าบักเงาะก็กินบักเงาะ หน้าบักลำไยยายปัจจัยก็กินบักลำไยนี่ หน้าบักมังคุดยายปัจจัยก็กินหน้ามังคุด ผลไม้อยู่ในสวนพี่น้อง บ่ได้ซื้อเพิ่นดอก อยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวอยู่ผสมป่ายาง ข้าวอยู่ร่องกลาง ข้าวอยู่ในไฮ่